สวัสดีครับเพื่อนๆ เมื่อกี้เมื่อกี้ผมเพิ่งทำคลิป เพิ่งเพิ่งเพิ่งออกมาเกี่ยวกับต้องตัวกล่องกล่อง Blue Giant เนาะก็เราผมก็บอกว่าเนี่ยอันดั้งเดิมมันมาแบบถุงอย่างงี้ถุง ถุงมันบอบบางมากอะแบบ ถ้าถ้าจะเก็บรักษานี่ผมว่ามันไร้ประโยชน์เนาะธรรมดา คือคือมันไม่ทนเพื่อนๆเก็บอะไรเก็บยังไงมันไม่ทนอะ โดนอะไรเกี่ยวหน่อยก็ขาดแล้วแล้วก็อย่างที่บอกพอผมผมชอบเป็นซองแก้วที่มันมาเป็นซองพลาสติกแข็งๆอะไรอย่างนั้นนะเนาะก็จะก็จะปลอดภัยหน่อยแต่แต่เนื่องด้วยว่ามันไม่มา เราจะต้องเก็บรักษายังไงผมก็เลยอ่ะไหนๆจะทำอยู่แล้วอ่ะผมก็ เผื่อจะมีใครบ้าดูตามผม <laughs> ก็ ก็จะทำอยู่แล้วก็แนะนำผมอย่างที่บอกผมผมเพื่อนๆกลับไปดูคลิปเก่าได้นะผมมีผมมีคลิปวิดีโอที่อธิบาย ขนาดของถุง ถุงแก้วถุงถุงร้อนถุงแกงร้อนเนี่ยเอาไว้ใส่ไว้หุ้มตัวนี้ดีมากเลยกรณีที่เพื่อนๆไม่มีเพราะผมมันมีเยอะแล้วกล่องเก่าๆเนี่ยมันไม่มีเลยดังนั้นผมก็จะมีไอ้ถุงพวกนี้เยอะอันนี้ไม่สำคัญเรื่องยี่ห้อแล้วกันนะผมว่าผมใช้ถุงแกงร้อน ขนาดถ้าตัวนี้ผมมีหลายขนาดแต่ที่ลองให้เพื่อนๆดูแล้วเมื่อกี้ที่เหมาะสมที่สุดของตัวนี้นี่ก็คือขนาด หนึ่ง ขนาดสิบสองคูณสิบแปดนิ้วนะครับจะพอดีแบบ พอดีแบบเกินไปเลยอะพอดีเป๊ะก็เดี๋ยวผมจะเอาเนี่ย ใส่ทุกกล่องเลยที่ผมมีใส่ตัวนี้มาสองกล่องก็จะใส่สองกล่องเดี๋ยวมาก็จะใส่อีกเพราะว่าผมเก็บนานเก็บ ในตู้นานๆนะไม่ดีเนาะ ก็มาดูกันอันนี้หนักอันนี้หนักให้เพื่อนๆดูว่าอันนี้คือ อันนี้คือมีหนังสือแล้วเนาะนี่ นะครับมีหนังสือแล้วโอเค ก็ปิดเก็บเข้าไปอย่างนี้อันนี้ก็จะเป็นชุดที่ ชุดเก็บหลักผมเลยตัวตัวที่ต้องเก็บดีสุดเพราะมันมีหนังสือแล้วมันมีน้ำหนักนะครับนี่ถุงแก้วที่บอกสิบสองคูณสิบแปดนิ้วนะครับก็เอาเอายี่ห้อมาผมไม่ คืออะไรก็ได้ยี่ห้ออะไรก็ได้เป็นถุงแกงอะเพื่อนๆเมื่อกี้ผมลองแล้วลองแล้วว่ามันใส่ได้ผมก็เลยเอาทำให้เพื่อนๆดูนะครับ เนี่ย คือคือมันพอดีจนพอดีเวอร์ เพราะว่าถ้าเกิดเหลือเนี่ยผมก็จะไม่ชอบว่าถ้าเกิดถ้าเกิดมันขนาดมัน มันใหญ่เกินไปอ่ะเออความจำเป็นผมก็ไม่ชอบ แล้วแต่เพื่อนๆนะนะว่าว่าว่า ชอบผูกยังไงแต่ว่าของผมเนี่ยทำแบบนี้ก็ถ้าใคร สนใจไปลองทำตามก็โอเค หรือมีขนาดอื่นก็ก็แล้วแต่ว่าถ้าขนาดไม่พอดีเนี่ยมันก็จะข้อเสียมันก็คือ มันก็จะ ดูอวบอวบอ้วนๆหน่อยหนึ่งอะนะอ่ะ ที่ที่สำคัญคือเพื่อนๆต้องระวังเรื่องน้ำหนักมันมากนะครับวางเวิร์อะไรเนี่ยให้ได้ ให้ปลอดภัยอ่ะพวกนี้ นี่ เข้าแหละ คือคือไม่เสียแรงที่ซื้อถุงพวกนี้เก็บทิ้งไว้เพราะถึงต้องเวลาต้องใช้จริงๆก็ก็ได้ใช้อันนี้ข้างบนถูกไหมเราเราดันให้มันเราเราดันให้มันลึกที่สุดแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บข้างบนตอนสุดท้ายข้างล่างเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยผมอะห่วย <laughs> เพราะผมอะไม่ค่อยชำนาญ ฝีเรื่องเรื่องฝีมืออะไรพวกนี้เท่าไหร่แต่ ก็จะพยายามทำให้มัน เรียบที่สุดจริงๆถ้าแนะนำถ้าแนะนำตัดปลาย ตัดตัดปลายก่อนได้ไม่ยาวได้ไม่ยาวอย่างนี้ เพราะว่าถ้าตัดเพื่อนๆตัดปลายก่อนไม่ยาวเงี้ยมันก็จะ น่าจะดีกว่า นะ โอเคแล้วเดี๋ยวผมก็จะปิดตัวนี้ลงมานะถ้าใครใครเก่งใครเก่งเรื่องนี้นี่ก็จะก็จะ ชำนาญกว่าผมอ่ะแล้วที่ที่จะบอกให้ระวังอย่างหนึ่งก็คือเรื่องสกอตเทปนะครับเวลาปิดสกอตเทปเนี่ยเพื่อนๆอย่าให้โดน ตัวกล่องเด็ดขาดเพราะระยะยาวแล้วสกอตเทปมันจะละลาย พอสกอตเทปละลายเหนียวเนี่ย มันก็จะไปติดอยู่บนกล่องเพื่อนๆแบบถาวร เนาะ ผมว่าทำอย่างนี้ดีกว่าแล้วเดี๋ยวเราก็พับ ยังไงดียังไงดี คือคือเพื่อนก็ต้องหาเอาแหละมันมัน หาวิธีทำที่ชอบที่สุดแหละเพราะผมว่า มันก็แอบดวงดวงนิดนึงพวกนี้ <laughs> พับตรงไหนให้เหมาะอ่ะผมพับอย่างนี้ ตึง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  นะหลายๆคนก็จะว่านี่บ้าเก็บของอะไรวะ ก็เพราะผมชอบเก็บอย่างนี้จริงๆ คือมันก็เลยจะอยู่กับผมนานจริงๆของพวกนี้ <laughs> อ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยที่นี้ชมตัวเองบอกว่ามันออกมาดีกว่ากว่าที่ผมคิดว่าเยอะเลยว่ะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยมันดีกว่าที่ผมคิดว่าเยอะเลยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ตึงตึง ตึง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  ตึง อ่ะ โอเคผมว่าผมว่าข้างล่างผม ผมจะปิดจบข้างล่างแล้ว สวยสวยชมตัวเอง แหมเก่งจริงๆนี่เรียบร้อยข้างล่างผมเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็เหลืออีกแค่ข้างบน รีดลมออก รีดลมออก ข้างบนข้างบนไม่ยากข้างบนไม่ยากเพราะมันไม่มีอะไรต้องพับไงมันมีแค่นี้ นี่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  เรียบร้อย อ้าวเร็วกว่าที่คิดง่ายกว่าที่คิดเพื่อนๆจบจบครับ เฮ้ยสวยเลยแหละสวยเลยแหละเพื่อนๆมันสวยเลยแหละสวยเลยสวยเลย จบนะ โอเค สิบสองคูณสิบแปด นิ้ว ถ้าเพื่อนๆมี สิบสองคูณสิบแปด นิ้ว จบ เรียบร้อยเนี่ยดูดิกี่นาทีเอง หก นาทีโคตรไว ไวกว่าที่คิดเยอะเลยฝีมือความชำนาญ <laughs> โอเค ขอบคุณครับ วิธีเก็บ กล่อง Box Set Blue Giant เก็บยังไงให้ทนทานอยู่นานๆ นี่ถุงแก้วด้วยเอ้ยถุงแกงร้อนโคตรเหนียว โอเค ขอบคุณครับ